<coughs> มีใครเข้ามาหรือยังเนี่ย มองไม่เห็น สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีทุกคนครับ Hello สวัสดีครับทุกคน Hello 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 everyone hello ไม่ทำงานกันเหรอครับ ทุกคนไม่ทำงานกันเหรอ เข้ามาดูผมได้ยังไงเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ พักกลางวัน หยุดต่อ จริงไหมเนี่ย ยังหยุดอยู่เลย อุ้ย ดีมากเลยทุกคน น่ารักค่ะ ขอบคุณครับ โอ้คนเข้ามา300 <laughs> สวัสดีครับทุกคน เรามาเที่ยวกันนะ ตอนนี้เราอยู่ ซาฟารีครับ สวัสดีครับ น่ารักจังเลยลูก ขอบคุณครับ ทุกคนชอบหมวกไหม Move on จากคุณม่านไม่ได้เลย <laughs> 2 ขวบครึ่งมาก โอ้โห แรง คนให้ถ่ายว่าผมอยู่ไหน ให้ทุกคนถ่าย ว่าผมอยู่ไหน ซาฟารี น่าไปจัง ใช่ครับ ชะนีร้อง <laughs> เสียงดังมาก รถถูกขโมยเหรอ <laughs> เสียงดังจริง Hi Matthew, hello. Guys, we're taking a break. We were vloggers. วันนี้มาถ่าย vlog วันนี้มาถ่าย vlog ครับ นั่งพักแป๊บหนึ่ง ไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวไหนอะให้ทายว่าผมมาเที่ยวที่ไหน เด็กโตพาเด็กเล็กเที่ยวสวนสัตว์ใช่ผมพาน้องมาเที่ยวคือผมอะไม่ได้จะมาขนาดนั้นหรอกแต่ว่า ผมพาน้องมา
ผมไม่ได้อยากมาด้วยครับ
ผมพาน้องมาผมไม่ได้อยากเที่ยวเลย
ผมก็ไม่อยากเที่ยวครับ อยู่บ้านดีกว่า
เมื่อคืนดูไลฟ์จบไปดูคุณม่านต่ออุ้ยจริงเหรอเนี่ย ดู EP เท่าไหร่ครับ น้องชายใช่ครับอ่ะ
เดาอะ
ทุกคนหมวกน่ารักนะ เฮ้ย ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณสำหรับดอกไม้ครับ
อืม
เหมือนวิวพาเด็กเล็กมาเที่ยว ไม่ผมอะพาน้องมาเที่ยว วิลเลียมตา <laughs> ตาเต็มใจมาเที่ยวมาก <laughs> น้องเขินใช่ Hi Salsa น้องชายดื้อต้องจับตีค่ะ
ผมไม่ได้ดื้อเลยครับ แมทธิวซนซนกว่าวิลเลียมอีกครับ
<laughs> ทุกคนเดี๋ยวมันมี vlog ออกมานะ ผมพูดหลายหลายรอบมากอะ ผมพูดหลายรอบมาก หัวแมทน่ารัก จริงไหม จริงไหม วิวไม่ดื้อเลยครับพี่เชื่อ ไม่รู้จักตัวจริงวิลเลียม ไม่รู้จักวิลเลียมตัวจริง <laughs> วิลเลียมตัวจริงคือ oh my god you're so random อะไร <laughs> ใครเข้ามาแล้วเห็นนี่น่าจะตกใจอ่ะ Anyone who comes in and like sees this will probably be very scared. อยากได้หมวกมาก เอาวันนี้ไหมล่ะ ใครไปงานต่อไปของผม เดี๋ยวเราไป ลุ้นกันว่าใครได้หมวก เผื่อนะ แต่แมทสนแน่ๆอันนี้รู้ ถามวิลเลียมดูสิครับ
ซนมากเลยครับ
โอ้ย ดิวถือติดมือไปเลย เดี๋ยวผมใส่ไปเลยก็ได้ <laughs> ผมใส่ไปเลย พี่ชายซน รอหมวกน่ารักมาก Hola David hello ไม่ พี่ไม่เคยพาน้องซนน้องอะเป็นคนพามา พี่ไม่ได้อยากมาเลย
อ่าฮะ
<laughs> ยีราฟปีนขึ้นหัวแล้ว น่ารักปะ วิวอดทนหน่อยนะครับ เดี๋ยวพี่แมทก็โตแล้ว <laughs> แรงมาก โอ้ ทุกคน ไปละ เดี๋ยวไปถ่ายบล็อกต่อละ เจอกันทุกคนกลับไปทำงาน ใครยังไม่ทำงานก็ถือว่าโชคดีมาก <laughs> เดี๋ยวเย็นๆอาจจะมาไลฟ์อีกรอบนะครับ Man, why are you so cute and random? <laughs> I'll come live later, guys. I gotta go film my vlog. นี่ vlogger ครับ วันนี้รับบทเป็น vlogger แม้จะดื้อนะครับ เชื่อฟังวิวด้วยนะ บอกวิลเลียมก่อนครับ ไม่เชื่อฟังผมเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย